เขาใหญ่ป่ามรดกโลก อุดมไปด้วยทรัพยากรและเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของประเทศไทย ในระยะ 10 ปีพบการบุกรุกในเขตป่ามรดกโลก สุ่มเสี่ยงต่อการถอดออกจากการเป็นมรดกโลก ผู้นำชุมชนและกลุ่มรักป่าเขาใหญ่ ได้ทำหน้าที่อย่างแข็งขันในการปกป้องผืนป่าแห่งนี้ ให้คงความสมบูรณ์ไม่ถูกบุกรุกและครอบครองโดยเฉพาะกลุ่มนายทุนและผู้มีอันจะกิน ซึ่งไม่ใช่เกษตรกรที่จะต้องอาศัยผืนป่าแห่งนี้เป็นแหล่งทำมาหากิน ถึงกระนั้นผืนป่าแห่งนี้ยังพบการบุกรุกครอบครองโดยมิชอบ หน่วยพญาเสือกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้รับการร้องเรียนจากกลุ่มรักป่าเขาใหญ่ ตรวจสอบที่ดินของนายศิลาพุ่มพวง ซึ่งอยู่ในเขตตำบลพญาเย็นอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งศาลมีคำตัดสินตั้งแต่ต้นปี 2552 ให้นายศิลาออกจากพื้นที่แล้ว แต่นายศิลาไม่ยอมย้ายออกไป
ผมได้รับแจ้งจากชาวบ้าน ผมตอนนั้นผมเป็นเจ้าหน้าที่อบต
ครับ
ผมก็เลย แจ้งเจ้าหน้าที่มา
ครับ
ตรวจจับยึดตรงนี้ครับผมตรงนองเนี่ยครับ ในปี 52 นะครับ
ปี52 ครับ ตอนปี 52เราพบว่ามันเป็นสภาพเป็นยังไง
แต่ เป็นป่าครับ
เป็นป่า
เป็นป่าแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยรู้ดี ทุ่งอยู่ก่อนผ่านมานะครับ
ครับ
ก็ผ่านมาตรงนี้เป็นป่าที่ชาวบ้านสามารถเข้ามาหาอะไรกินได้
ครับ
เก็บเห็ดเก็บอะไรได้นะครับแต่ต่อมาเมื่อเจ้านี้มายึด มาบุกรุกแล้วก็ชาวบ้านขึ้นมาไม่ได้
ครับเขามาบุกรุกมาทำเป็นอะไรบ้างฮะ
มันทำเป็นบ้านแล้วปลูกผลไม้ปลูกกล้วยปลูกอะไรเงี้ยครับแต่ไว้
อืม ครับ
แล้วต่อมาที่ปัจจุบันที่เห็นนี่ก็มี
ครับ
ช้างมีกระทิงมันล้มอ่ะ
อืม
มีหลักฐานอยู่ต้นนั้นเขาไม่ใหม่ครับ
ครับ
มันเหลืออยู่สองต้นก็ล้มไปแล้ว
แล้วตอนนั้นที่นายทุนเขาขึ้นมาสร้างบ้านนี่เขาอ้างเอกสารสิทธิ์หรือว่าอะไรครับ
อ้างบท5ครับ
เขาอ้างว่าไงครับ
อ้างเขามีเอกสารสิทธิ์ได้มาโดยชอบโดยซื้อต่อชาวบ้านมาอีกทีหนึ่ง
อืม
โดยใบบท 5ในเนื้อที่จำนวน99ไร่
ครับ 99ไร่
ครับผมตรงนั้น
แล้วเราตรวจสอบแล้วสรุปพบว่าไงฮะไอตัวใบภบท5นะฮะ
ออกมาผมออกโดยไม่ชอบโดยที่ว่า ทางอบตออกให้
อืม
นะครับอบตเนี่ยมันเกิดจากชาวบ้านไปแจ้งความจำนง ในนายนี้ เป็นเจ้าของที่แปลงนี้ ออกใบปท5ให้โดยที่ปลัด และผู้ใหญ่บ้านเซ็นรับรอง
อืมซึ่งมันก็คือออก
ที่ได้มา
เพื่อให้เป็นไปตามคำพิพากษา ที่จะต้องไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมาย หน่วยพญาเสือต้องการทำให้เป็นกรณีตัวอย่าง โดยนายศิลาจะต้องรื้อถอนและออกจากพื้นที่โดยเร็ว
พื้นที่ตรวจสอบมีการตรวจยึดพื้นที่ ในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ตอนนี้ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค กลางดงนะครับได้นำรถกระเช้า มายกเสา ไฟฟ้าที่นำพาดเข้าไปในพื้นที่ดังกล่าวในการตรวจยึด วันนี้มีการร่วมมือจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค กลางดงนะครับได้นำเสาไฟฟ้าออก จำนวน5ต้น
ในพื้นที่ตำบลพญาเย็น นอกจากนายศิลาแล้ว ชาวบ้านยังร้องเรียนว่ามีบ้านพักสองหลังเป็นของนักร้องปอปลา ชื่อจริงพอพาน โดยซื้อที่ดินมาจากนายต้น เนื้อที่1ไร่ในราคา 800,000 บาท พื้นที่เดิมเป็นสวนป่า เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ปลูกประดู่ป่ามาตั้งแต่ปี 2511 ถึง 2521 เมื่อนักร้องปอปลาซื้อที่แล้วในปี 2553 ได้เตรียมปรับพื้นที่ปลูกบ้าน แต่เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ได้สั่งหยุดก่อสร้างและให้ปลูกต้นไม้ทดแทน แต่ปัจจุบันได้เข้าไปตรวจสอบ พบว่ามีการสร้างบ้านขึ้นใหม่สองหลัง โดยเจ้าของบ้านมอบหมายให้ชายคนหนึ่งดูแลทำความสะอาด โดยจ่ายค่าจ้างเดือนละ 4,000 บาท ส่วนนักร้องปอปลาจะมาที่บ้านหลังนี้เดือนละครั้ง
ศูนย์ความสะอาด
อ่า
ก็ให้เดือนเท่าไหร่ 4,000พี่ชื่ออะไรนะ พี่สำรวย สำรวยนามสกุล พุ่มพวง สำรวยพุ่มพวงเดี๋ยว จะให้พี่สำรวยก็นั่นเลยนะ นำตรวจมาแค่นั้นเลย
มังคอน
ถูกไหม
มา เอ๊ะนั่นต้นขายไปมันเกือบตก800,000นะมั้ง
ไร่ละ800,000นะเขาซื้อเท่าไหร่เขาซื้อกี่ไร่
อ่า เนื้อที่อ่ะ มัน1 ไร่แต่ว่ามันไม่มีความสามารถที่
วัดนาโลก
ไอ้ที่มันเป็นหลักที่นะต้นเจ้าของเนี่ยเขาไปฝังเสาปูนเข้าไปบนนู้นแต่พี่ปั่นก็ได้เขาทำอยู่แค่นี้
อ๋อข้างหลังเลย ข้างบนนี้ แค่นี้แต่ข้างหลังก็ถือว่าของคุณปั่นเขายังครอบครองอยู่ข้างบนอยู่นะ
ลักษณะนั้นนะลักษณะนั้นเนี่ย
เจ้าของมัน ไร่ละ800,000
ตอนนั้นเขาเงินเนี่ยไอ้ประมาณ800,000
ได้ประมาณ 800,000 โอ้โหเดี๋ยวนี้ไม่รอบ 4-5 ล้านเลยพี่เนี่ยสวยอย่างเงี้ย เนี่ย
ไม่รู้
เขาเคย ครั้งหนึ่งเมื่อปี 53ผู้ช่วยประวัติศาสตร์ตอนที่ผู้ช่วยก็สั่งไม่ให้ก่อสร้างอ่ะ ตอนนั้นพี่อยู่ไหม
ไม่อยู่
เมื่อประมาณปี 53พี่อยู่แล้วสิแล้วพี่
53ผมอยู่แต่ผมไม่รู้เรื่องอ่ะ
เหรอ
เพราะว่าก็ชาวบ้านเขาก็ไม่ได้พูดอะไรกัน คนกับคนแก่กันในลุง
นอกจากนายทุนและผู้มีชื่อเสียงจะบุกรุกครอบครองป่ามรดกโลก ยังมีชาวบ้านอีกนับร้อยรายที่อ้างสิทธิ์อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ หน่วยพญาเสือได้ตรวจสอบพื้นที่และดำเนินคดีให้เป็นไปตามกฎหมาย ซึ่งจะไม่มีข้อยกเว้นไม่ว่าจะร่ำรวยหรือยากจน ป่ามรดกโลกคือป่าต้นน้ำและมีแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อย่างชัดเจน การที่ชาวบ้าน100 รายอ้างสิทธิ์ทำกินในพื้นที่4แปลงจึงเป็นการครอบครองโดยมิชอบและเป็นที่มาของการตั้งคณะกรรมการสอบสวน ที่มาของการได้มาซึ่งเอกสารสิทธิ์ ตั้งแต่ปี 2556 โดยมีความเห็นว่าพื้นที่นั้นไม่น่าจะมีผู้ใดครอบครองหรือมีผู้ได้สิทธิ์ในเอกสารสิทธิ์ที่ถูกต้อง หน่วยพญาเสือตรวจสอบภาพถ่ายทางอากาศย้อนหลังก่อนประกาศเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ในปี 2505 และประกาศเป็นเขตป่าไม้ถาวรในปี 2502 พบสภาพป่าสมบูรณ์ไม่มีร่องรอยการใช้ประโยชน์
ตรงนี้เป็นพื้นที่ของเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ครับ
นะครับเมื่อปี 56 เนี่ยเรา ได้มีการเพาะชำกล้าไม้โครงการเพาะชำกล้าไม้เนี่ยก็เพาะหลายแสน
ครับ
หลายๆโครงการด้วยกันก็มาบริเวณจุดนี้
อืม
เจ้าที่ก็มาทำการวางแปลงแล้วก็ทำเรือนเพาะชำมีการกรอกถุงมีการใส่ดิน
ครับ
อยู่
ครับ
ดีๆนะก็จะมีเจ้าของที่เนี่ยมาบอกว่าที่ตรงเนี้ยเป็นที่ของเขา
อืม ครับ
มีเอกสารสิทธิ์ให้เจ้าที่ของเราเนี่ยเอาสิ่งของเอาถุงเพาะชำเอาทรัพย์สินต่างๆออกจากพื้นที่
อืมครับ
เป็นการฟ้องร้องจากทนาย
ครับ
นะครับมีแอบอ้างเอกสารมาทั้งหมด4รายด้วยกันในที่ประมาณ100 กว่าไร่
ครับ
บริเวณจุดนี้ก็อยู่ที่อำเภอปากช่อง
ครับ
ด้านฝั่งปากช่อง จังหวัดเราอยู่ของโคราชนะครับอีกฝั่งนู้นก็เป็นของ
ครับ
สระบุรี
อืมทางเจ้าของนั่นเขาเอาเอกสารสิทธิ์ตัวไหนมาอ้างครับแล้วการครอบครองเราตรวจสอบแล้วเป็นไงฮะ
นะครับ เขาอ้างมาเป็นสำเนาเป็นนส.3 ก
ครับ
นะครับ4ฉบับด้วยกันนะครับทั้ง4ฉบับเนี่ย ก็เราตรวจสอบแล้วออกตั้งแต่ปี 19ตั้งแต่ปี 19เนี่ยเก่าสุดแล้วนะครับแต่ว่าอุทยานเราประกาศตั้งแต่ปี
ครับ
05 เป็นป่าไม้ถาวรปี 02ตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยก็ไม่มีที่มาของสคหมายถึงว่าร่องรอยการทำกินการใช้ประโยชน์เนี่ยไม่มี
อืม ครับ อืมครับ
แล้วก็ตรวจสอบว่าเป็นการออกเดินสำรวจ
ครับ
ที่ชัดไปกว่านั้นทางคณะเจ้าหน้าที่เนี่ยได้มีคณะกรรมการตรวจสอบว่า ตั้งกรรมการแล้วให้เขามาชี้พื้นที่
ครับ
เจ้าของที่ดินดังกล่าวที่มีชื่อทั้งหมด4รายเนี่ยมายืนในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยไม่สามารถชี้ที่ดินตนเองได้
อืม
ก็เนื่องจากไม่เคยเข้ามาแล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าที่ดินของตนเองอยู่ตรงไหน
ครับ ครับ
แล้ว ที่ดินตรงนี้เรายืนยันชัดเจนแล้วก็แนวเขตของตามพระราชกฤษฎีกาของเราชัดเจนคือคลองมวกเหล็ก
ครับ อืม
เป็นคลองเป็นแนวเขตตามพระราชกฤษฎีกาชัดเจนแต่ว่าฝั่งนี้เป็นของแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ทั้งที่วันนี้เราต้องร้องขอ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นระดับผู้บริหารหรือว่าตามกฎหมายรัฐธรรมนูญหรือว่ามีกฎหมายใหม่ที่จะ
ครับ
ให้สิทธิ์กับ พื้นที่ตามพระราชกฤษฎีกาของอุทยานแต่ละแห่ง
อืม
อย่างเช่นชลประทานเนี่ยขอใช้สิทธิ์ ขอสร้างเขื่อนเนี่ยเราต้องเพิกถอนที่ดินดังกล่าวเนี่ยออก
ครับ
นะครับเพิกถอนเลยนะเพิกถอนที่ดินดังกล่าวออกแต่วันนี้ที่ดินเนี่ยกรมที่ดินมาใช้พื้นที่ของ พื้นที่ของกรมอุทยาน
อืม
เราขอแนะนำนะแนะนำเป็นเหตุผลซึ่งกันและกันว่า
ครับ
ถ้าออกหลัง หมายความว่าอุทยานเขาใหญ่ประกาศปี 05ถ้าคุณจะออกหลังปี05เนี่ย
ครับ อืม
ถ้ามีหลักฐานเนี่ยคุณต้องเพิกถอนที่ดิน
ครับ
บริเวณจุดนี้สมมติเรา100 ไร่คุณต้องเพิกถอนตรงนี้ออกไปก่อน
อืม
เพื่อที่จะเราได้กันพื้นที่ตอนนี้อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มีเนื้อที่ประมาณ1,200,000 ไร่
ครับ
ก็ยังคงอยู่1,200,000 ไร่
อืม
แต่วันนี้คืนนี้เนี่ยมีคนมาออกเอกสารสิทธิ์ทั่วไปหมดแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเรายังไม่ได้เพิกถอนที่ดินตรงนี้ออกให้กับราษฎรใดๆทั้งสิ้น
ครับ อืม
อันนี้ก็เป็นกฎหมายแล้วเราร้องขอว่าถ้าคุณจะออกเอกสารสิทธิ์ใดๆในเขตพื้นที่ป่าอนุรักษ์
ครับ
หรือว่าป่าสงวนหรือว่าตามพรบต่างๆที่เรามีกฎหมายในพื้นที่ป่าอนุรักษ์เนี่ยควรจะเพิกถอนที่ดินดังกล่าวออกไปก่อน
อืมซึ่งขั้นตอนนี้มันจะต้องใช้เวลานานไหมครับ
คืออันนี้อยู่ในขั้นตอนของตอนนี้คสช.กำลังปรับปรุงกฎหมายเนี่ยผมว่า
ครับ อืม
ถ้าทำได้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ต่อทรัพย์สินของแผ่นดินเพราะว่า
ครับผม ครับ
ก่อนที่จะได้เอกสารสิทธิ์ได้เป็นนส3กหรือเป็นโฉนดที่ดินเนี่ย
ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นในการเพิกถอนที่ดินดังกล่าวเนี่ยจะต้องตั้งคณะกรรมการ
อืม
แต่วันนี้คืนนี้ก็มีการเดินสำรวจออกที่ดินโดยที่เจ้าที่ของรัฐไม่รู้
ครับ
แล้วก็พอเจ้าที่ของรัฐมาดำเนินการกิจกรรมของอุทยานเอง วางแปลงเพาะชำเองหรือว่าจะฟื้นฟูป่าหรือว่าจะปลูกต้นไม้
ครับ อืม
กลับมีเจ้าของครอบครองในที่ดินอันนี้ก็เกิดปัญหา
ก็เกิดปัญหา ครับ
หน่วยพญาเสือมอบให้เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แจ้งความผู้ที่อ้างสิทธิครอบครองที่ดินเพราะพื้นที่นั้นอยู่ในเขตความรับผิดชอบของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่โดยตรง ภารกิจทวงคืนผืนป่ามรดกโลกเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ของหน่วยพญาเสือยังเดินหน้าต่อเนื่อง โดยเปิดปฏิบัติการตรวจสอบพื้นที่เป้าหมาย ระเบียงไพรแวลรี่ อยู่ที่หมู่ 12 ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก เพราะเป็นพื้นที่ซึ่งผู้ครอบครอง ได้ลงบันทึกรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างและมอบพื้นที่ให้กับรัฐตามบันทึกความตกลงมอบที่ดิน4 ไร่เศษลงวันที่ 4 กรกฎาคม 2559 แต่เวลาล่วงมา1 ปีผู้ครอบครองยังไม่ส่งมอบพื้นที่คืนให้กับเจ้าหน้าที่รัฐ หน่วยพญาเสือจึงมอบให้เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แจ้งความดำเนินคดีกับผู้ครอบครองและเป็นเจ้าของระเบียงไพรแวลรี่
ซ้ายมือเนี้ยคือส่วนนี้อยู่นอกเพราะว่าจุดที่เรายืนคือจุดตัดจุดนี้ครับ จุดตัดจุดนี้ให้พี่ดู นะครับ อันนี้เรียนให้พี่
จุงมันมีอะไรบ้างจุง จุง กำลังดูภาพอยู่ 1122นี่มั้ง
ทำห้องน้ำทำลานกางเต็นท์มีแคมป์ไฟ มันประโยชน์ร่วมอยู่แล้วเจ้าของเขาก็ยอมรับอยู่แล้วว่าของเขา
อืม
แต่คราวที่แล้ว
แล้ววันนี้เราจะดำเนินการต่อยังไงครับ
คือเรามาติดตามงานคราวที่แล้วเขาบอกว่าเขาจะ รื้อออกทั้งหมดแล้วก็คืนพื้นที่ตรงนี้
ครับ
ให้กับเรา แต่ว่าหลังจากนั้นมาเนี่ยผม เจ้าที่เราไม่เคยเข้ามาดูเลยแล้วก็ ยังไม่มีอะไรขยับเขยื้อนก็มีแค่ห้องน้ำรื้อตั้งแต่ช่วงแรกที่เรามา
อืม
และถึงทุกวันนี้เขายังเอารถยนต์มาจอดแขกของเขาก็มาใช้บริการสระน้ำก็ยังมีการปล่อยน้ำเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรให้นักท่องเที่ยวเข้ามาอยู่
ครับ
ก็ถือว่าอย่างนี้มันก็เป็นการ
แล้วเนี่ยต่อจากนี้ไปเราก็ยังมีการดำเนินคดีไหม
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ วันนี้ผมมาติดตามงานคราวที่แล้วผมมาตรวจสอบแล้วก็ผม
แจ้งความไหม ครับ
เราก็ให้อุทยานเขาใหญ่เนี่ยเป็นแม่งานเขาเป็นเจ้าของพื้นที่
ครับ
เขาเองก็ต้องดำเนินตามกฎหมายแต่วันนี้ถ้าเขาไม่ได้ดำเนินตามกฎหมายผมก็เชื่อว่ามันต้องมีการ
อะไรสักอย่างที่เจ้าหน้าที่ละเว้นหรือว่า
มีการละเว้น
ช่วยเหลือมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ก็ต้องว่าไปตามกฎหมายตรงนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้เจ้าที่พื้นที่เองอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ โดยหัวหน้าอุทยานต้องมาพูดชี้ขาว่าจะต้องทำยังไง จะมาบอกว่ารอแล้วเพื่อ อย่างเงี้ยมันเห็นอยู่แล้วว่ามันผิดกฎหมาย
ครับ มีอะไรติดสร้างไหมครับ
ก็อย่างน้อยๆเนี่ยถนนคอนกรีตถนนแอสฟัลติกเนี่ย
ครับ
ซึ่งมาบุกรุกสร้างถนนคอนกรีตเราบอกว่าไม่ใช่ของเขาไม่ได้เพราะมันเชื่อมต่อจากถนนเดิมของเขาอยู่แล้วอันนี้ก็ถือว่าของเขา สร้างบุกรุกลุกล้ำเข้ามาในเขตอันนี้ก็คือบุกรุกเข้าทางยึดถือครอบครอง
สิ่งปลูกสร้างมีไหมครับ
สิ่งปลูกสร้างก็มีศาลามุงจากที่ อันนั้นผ่านประมาณ 60% หมายถึงว่าลุกล้ำเข้ามา 60% ต่อหลังแล้วมีสระน้ำ1ลูก แล้วก็มีแคมป์ไฟ แล้วก็ห้องน้ำที่รื้อไปทิ้งไปแล้วเนี่ยแค่เป็นเชิงสัญลักษณ์แค่วันเรามาจับอย่างเดียวหลังจากนั้นมาที่นี่เกือบปีเนี่ยก็ยังเห็นอยู่สภาพเดิม ก็ยังใช้ประโยชน์เหมือนเดิม